สืบเนื่องมาจากตอนวันเกิดมิยูได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าทุกคนทำหลอดแตกได้เนี่ยมิยูก็จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ช่องเนี่ยเป็นเวลา1เดือน ตามใจทุกคนเลยว่าแบบว่าอยากได้รูปไหนชื่อไหน ซึ่งรูปเนี่ยเป็นรูปนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ชื่อช่องแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มิยูได้คัดสรรชื่อช่องที่ทุกคนพิมพ์เอาไว้มาแล้วค่ะ แบบว่าที่แบบว่า YouTube จะไม่แบนหนูทิ้งอะนะ <laughs> แล้วก็กำลังจะสุ่มตอนนี้เลยสุ่มสดๆเลยค่ะ เราทำอะไรไว้เราพูดอะไรไว้เราก็ต้องทำให้ได้เนาะไปเรามาสุ่มกันค่ะทุกคนนาทีชีวิตของหนู หมดแล้ว <laughs> ต่อจากนี้ไปนะคะทุกคน ชื่อช่อง MiYuu43 จะเป็น 1U43 ชั่วคราวตลอด1เดือนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ